สวัสดีค่ะ Taxeasy byPK นะคะ วันนี้วันที่วันอังคารที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็มีการเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาเกี่ยวกับเรื่องภาษีหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือเป็นมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนรายจ่ายค่าซื้อชุดตรวจโควิด เอ ที เค นะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวนะ ตัวนี้ให้ลงรายจ่ายได้ร้อยละห้าสิบนะคะ สำหรับรายจ่ายตัวนี้ก็คือให้สำหรับบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะ ที่มีรายจ่ายค่าซื้อชุดตรวจโควิด สิบเก้า แบบเร่งด่วนนะคะ เพื่อใช้สำหรับพนักงานหรือลูกจ้างนะคะ ก็นำมาหักเป็นรายจ่ายในการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลได้นะคะ จ่ายร้อยให้เพิ่มอีกห้าสิบนะคะสำหรับตัวหลักการตัวนี้ก็คือต้องเป็นรายจ่ายที่ซื้อชุดตรวจ เอ ที เค ตัวนี้มาเพื่อใช้สำหรับพนักงานหรือลูกจ้างของตนเองนะคะ ตั้งแต่วันที่ครม.มีมติเห็นชอบไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็คือซื้อตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ผลคืออย่างเช่นว่าบริษัทเนี่ยไปซื้อชุดตรวจ เอ ที เค นะคะ ในตัวหลักฐานที่ซื้อเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ รายจ่ายที่เกิดขึ้นระหว่างนี้นะคะ ก็คือลงรายจ่ายได้ร้อยละห้าสิบนะคะ ก็เป็นมาตรการภาษีที่ช่วยผู้ประกอบการนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ แล้วก็ให้ลงรายจ่ายได้เพิ่มอีก อีก ห้าสิบ นะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์แก่ผู้เสียภาษีทุกท่านนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ ทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายกับ Taxeasy byPK
กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์นะคะบ๊ายบายบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เลยค่ะพี่พี่